สวัสดีค่ะ สวัสดีหนีห่าวทุกท่านนะคะ วันนี้พามารีวิวการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรนะคะ ที่เปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่วันที่ 25-30 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็หญิงมาเลือกตั้งในวันที่ 30 เมษายนนะคะ ที่สถานทูตไทยณกรุงปักกิ่งค่ะ มาตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่จะเปิดคูหากันเลยนะคะ จุดแรกที่มาค่ะ ก็เป็นจุดในการตรวจสอบสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ ก็สามารถดูได้ง่ายตามแต่ละจังหวัดกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแนะนำแต่ละขั้นตอนแล้วก็คอยบอกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีจุดให้เราตรวจสอบบัญชีรายชื่อของสส 400 เขตนะคะ บัญชีรายชื่อของพรรคต่างๆ ค่ะ รวมไปถึงผู้ที่จะได้รับการเสนอแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยอีกด้วยนะคะเนี่ยค่ะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกแต่ละจุดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เตรียมเดินทางไปที่คูหากันเลยนะคะ จะบอกนะคะว่าตอนที่ไปคูหานะคะ เราก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ในการบอกเลขที่ลำดับในการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเอกสารของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนเนี่ยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็จะให้เราเซ็นนะคะเป็นบัตรเลือกตั้งเนาะจำให้แม่นเลยนะคะว่าบัตรสีเขียวนะคะ เป็นการเลือกพรรคค่ะ ก็จะมีหมายเลขพรรคแล้วก็รายชื่อพรรคนะคะ ส่วนบัตรสีม่วงค่ะ เป็นการเลือกสสเขตของเราอยู่นะคะ ก็จะมีเฉพาะเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น อันนี้ก็ต้องเลือกให้ได้จำให้แม่นกันด้วยนะคะ ว่าเลือกคนที่รักคนไหนแล้วก็พรรคที่ชอบพรรคไหนด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะพอถึงเข้ามาก็เดินเข้าไปที่คูหาเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าแบบมาเช้าอะไรเงี้ยแต่พอมาอุ้ยเห็นหลายๆคนเลยค่ะ ผู้มาใช้สิทธิ์หลายคนเนี่ยมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อคิวนะคะ เพื่อรอการเปิดคูหาล่วงหน้ากันแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าก็ต้องรอเวลาประมาณ 9 โมงค่ะ แล้วก็จุดที่อยู่หน้าคูหาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราตรวจสอบเอกสารก่อนลงคะแนนอีกด้วยนะคะ แน่นอนค่ะนะคะ พอเรามาเป็นผู้ใช้สิทธิ์เนาะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยขอให้มาช่วยเป็นสักขีพยานหน่อยนะคะ ว่านี่แหละค่ะคือหีบบัตรเลือกตั้งว่างเปล่านะไม่ได้มีอะไรเข้าไปนะคะ ช่วยดูเพื่อความโปร่งใสค่ะว่ามันไม่ได้มีอะไรสอดไส้เข้าไปข้างในก่อนที่จะมีการแพ็คซีลให้เรียบร้อย แล้วก็เหลือเฉพาะช่องในการหย่อนบัตรลงคะแนนเท่านั้นนะคะ ก็รอกันค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนก็ดูแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ใส่ใจในการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็รอจนถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ จากนั้นพอถึง 9 นาฬิกานะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะให้ทุกคนผู้มาใช้สิทธิ์ทุกท่านที่มารอในช่วงนั้นนะคะ มาช่วยดูเป็นสักขีพยานนะคะ ว่าหีบบัตรเนี่ยนะคะมีความโปร่งใสไม่ได้มีอะไรข้างในนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการซีลนะคะ ปิดรอบให้มิดชิดทั้ง 4 ด้านค่ะ แล้วก็เหลือเฉพาะช่องหย่อนบัตรคะแนน ก่อนที่จะนำหีบบัตรนี้นะคะ เข้าไปที่คูหาเพื่อเตรียมเลือกตั้งค่ะ จากนั้นนะคะฤกษ์งามยามดีค่ะ ถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ แล้วก็จะมีการเปิดให้ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยไปเริ่มลงคะแนนแล้วค่ะ ก็คือท่านแรกเลยค่ะท่านนี้นะคะ ก็เข้าไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบัตรเขียวเนี่ยเลือกพรรคค่ะ บัตรม่วงเลือกคนสสเขตนะคะ ก็อย่าลืมนำเอกสารของเราไปด้วยค่ะใครที่จำไม่ได้สามารถที่ดูเอกสารนะคะหรือว่าตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่หน้าคูหานะคะ
ก็อันนี้แบ่งกันเป็นประจำตามแต่ละหน้าที่อะค่ะมีตั้งแต่ต้อนรับข้างหน้าแล้วก็
เดี๋ยวไปฟังภาพรวมของการเลือกตั้งในวันนั้นกันค่ะ
แจ้งเป็นลำดับที่การรายชื่อเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปจนถึงข้างในที่แนะนำให้ดูต่างๆดูแลความเรียบร้อยอะไรก็ เท่าที่เห็นก็มีคนให้ความสนใจประมาณนึงเลยค่ะจากที่มีคนเดินทางมาจากแบบเทียนจินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้าก็ มาเพื่อมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอะไร ถ้าในหมายถึงผู้ปฏิบัติงานที่ดูแลการเลือกตั้งก็อยากให้มีผู้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสียงของน้องนักศึกษาแพทย์ที่อยู่ในจีนนะคะ น้องก็มาเป็นอาสาสมัครในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์กันเยอะเลยนะคะ ที่ปักกิ่งค่ะมีคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าลงคะแนนในประมาณ 1,000 คนค่ะ แบ่งเป็นเลือกไปรษณีย์เนี่ย400 คน แล้วก็มาเลือกที่คูหาสถานทูตนะคะ ประมาณ 600 คนค่ะ ส่วนที่ไทยอย่าลืมไปเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
อังคารที่ 2 พฤษภาคมนี้บัตรเลือกตั้งนั้นก็จะส่งไปที่สนามบินนะคะ ก่อนที่จะเดินทางถึงประเทศไทยในวันพุธที่ 3 พฤษภาคมนี้ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ